แล้วไม่เอาละการพนันเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าเขาไปขายที่มา
อ๋อขายที่ได้ห้าแสน
อ่าฮะ
แกะซองน้ำตาลมา โอ้โห แบงค์เงินปึกเลย
ครับ
มันใหม่เลยอ่ะเมื่อขายที่ได้นะ
นะฮะ
ผมกินไปครึ่งชั่วโมง
หมดเกลี้ยงเลย
หมด เชื่อไหมเงินห้าแสนหายไปน่ะ <coughs> เขาเบอร์ เบอร์เลยนะว่ามันหายไปได้ไง
เหมือนเพิ่งจะดีใจได้แป๊บเดียว
ใช่ซองน้ำตาลเบาหวิวแล้วไม่มีรู้เหลือ
อ๋อที่เขาว่าการพนันนะไฟไหม้ยังเหลือที่แต่นี่ขายที่มาก็หมด
ใช่ หลังจากเราเล่นได้แล้วมาเช็คข่าวดูว่าคนนี้เป็นไง มีคนมาบอกว่าเขา เลิกกับสามีแล้ว แยกทางกันไหมทำให้เราหยุดคิดขึ้นมาได้ว่าแม่งบาปกรรมมากนะทำให้บ้านแตกสลายขาดกัน
อ่าฮะ ครับ
แต่ปุ๊บนะเขาไปบวช บวชชี
ครับ
ไอ้ตรงนี้ทำให้เราโอ้โห สงสัยจะต้องวางมือแล้วมั้ง จึงออกมาตามรายการทีวี มาเปิดโปง
อ่า อ๋อ
นั่นเราก็ได้บุญจาก